สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ครับ หลังจากที่ดูการเจาะบาดาลด้วยมือวันนี้ฮะเห็นเครื่องเจาะบาดาลขนาดเล็กครับไม่ถือว่าเป็นเครื่องใหญ่มาก เป็นระดับที่เป็นขนาดเล็กใช้เครื่องยนต์ อ่าเครื่องยนต์ดีเซลครับพูดง่ายตามภาษาบ้านเราคือคูโบต้าเล็กๆครับ น่าจะประมาณเก้าสิบห้าแรง มาเป็นตัวขับเคลื่อนหรือว่าตัวพลัง สำหรับการเจาะบาดาลท่อสองนิ้วครับดูจากเสียมครับสองนิ้ว คุณตาเย็นครับ บ้านศรีนวลสังขาเรานี่เองครับผม หลังจากที่ หลายคลิปนะครับพาทุกท่านไปชมการเจาะบาดาลด้วยมือ แต่วันนี้ครับมีโอกาส เห็นเครื่องเจาะบาดาลอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งครับหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่หลายท่านอาจจะรู้จักแล้วนะครับอาจจะไม่ยากในระบบต่างๆผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากับระบบนี้ฮะ คุณตาเย็นบอกว่าใช้มาเกือบสามสิบปีแล้วครับ คำว่าสามสิบปีนั่นบ่งบอกถึงประสบการณ์ครับผม
เป็นระบบน้ำวน
เป็นระบบน้ำวนครับ เดี๋ยวผันน้ำขึ้นมาใช้ใหม่ตอนนี้ ปากบ่อตัวนี้สามเมตรอ่าสองอ่าสองนิ้วนะครับไม่ใช่ปากบ่อแต่ท่อน่ะ เป็นท่อกันพังลงไม่กี่เมตรเพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินใหม่ ก็เลยกันน้ำไว้นะครับไม่ใช่ว่าท่อกันพังที่ใช้เลยนะครับ กระบวนการแรกเริ่มเดิมทีก็ลงแล้วนะครับ ระบบนี้เลยครับ เป็นระบบน้ำวนครับน้ำที่ไหลออกจากปากบ่อก็จะไหลมาสู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จากนี้ระบบนี้ก็จะดูดน้ำขึ้นไปใช้เหมือนเดิมหล่อเลี้ยงท่อ นะครับต่อท่อเข้าลงลงไปข้างล่าง นะครับ แบบนี้เลย ลงเลยใช่ไหมครับตอนนี้กี่เมตรแล้วครับลุง สองเมตรแล้วเนาะ เรื่อยๆครับ หน้าดินแถวแถวนี้เป็นดินถมใหม่ครับ ยังไม่ใช่ดินจริง นะครับ แต่ระบบนี้ฮะ ดูระบบ การจ่ายพลังงานนะครับหรือว่าระบบขับเคลื่อนของ อ่าเครื่องเจาะบาดาลเครื่องนี้ครับ ใช้สายพานเป็นตัวขับเคลื่อน มาที่เพลาแกนนะครับแกนเพลามาหมุน หมุนฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสลิงลวดสลิงดึงขึ้นลงปรับขึ้นลง สายท่อ หล่อเลี้ยงนะครับข้างบน ดูแล้วไม่ยากนะครับ เหมือนกับเครื่องเจาะโดยทั่วไปนะแต่ที่สำคัญคือเครื่องเจาะรุ่นนี้ ไม่ค่อยจะได้เห็นแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องที่ใหญ่กว่านี้ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับแล้วหรือว่าเครื่องลมที่ท่านรู้จักดี อ่าบ่อนี้ก็จะเจาะอยู่ที่สองนิ้วนะครับ ใช้ งบประมาณก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับเสียม เปลี่ยนเสียมแล้วครับ เป็นไรครับ อ๋อเปียทอให้ผมรูปเบิ้งเสียมนะ เสียมกี่นิ้วครับตัวนี้ กี่นิ้ว เกือบสามนิ้วนั่นน่ะ
ครับตัว
เกือบสามนิ้วนะ
ครับผม
อ่าเสียมสาม
ตัวตัวลง
อ่าเปิดเปิดหน้าที่
เดี๋ยวเข้าคุมมันต้องใส่ไว้ก่อน
อ่า
ไม่งั้นมันลงไม่ได้
อันนี้ท่อคุมน้ำเฉยๆครับไม่ใช่ท่อคุมที่ใส่ลงไปจริงๆ เพราะดินเจาะใหม่น้ำมันจะซึมออกข้างๆครับ คุณตาก็เลยต้องใส่ท่อคุมไว้ก่อน ครับมาดูอุปกรณ์การเจาะที่ใช้อยู่ก็คือแป๊บเหล็กนะครับ ขนาดหกหุน ท่อนละประมาณสองเมตรนะครับ โอ้หลายสิบท่อนเลยครับ นะครับหลายสิบท่อนเลยเป็นท่อเกลียวครับแป๊บเหล็กมีเกลียวใน ไว้สำหรับต่อ นะครับ ส่วนท่อนี้เป็นท่อกันพังครับ พี วี ซี สามท่อนสี่ สาม สิบสองก็น่าจะประมาณนี้นะครับกันพังอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบสองเมตร ขนาด เดี๋ยวดูรหัสก่อนกี่นิ้ว พี วี ซี สองนิ้วนะครับ ห้าสิบมมสองนิ้ว ครับเก็บบรรยากาศการเจาะบาดาลนะครับ คุณตาเย็น เย็นเจริญการช่างครับบ้านศรีนวลอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ ประสบการณ์สามสิบกว่าปีครับผมนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าบ่อไหนต้องการ ที่ไหนตรงไหนอะไรยังไงครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่คุณตาเย็นนะครับ ผมเห็นไม่ค่อยเห็นเครื่องแบบนี้ก็เลย ขับรถผ่านนะครับ เห็นเครื่องมันเล็กๆดีขนาดกระทัดรัดนะครับใครเป็นช่างดูออกเลยครับว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง นะสำหรับอุปกรณ์การเจาะบาดาลแบบนี้นะครับ ครับนี่ฮะพามาดูบรรยากาศการเจาะบาดาลครับวันนี้ฮะโอ้โหวันนี้อากาศเริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆฮะ คุณตาเย็นแต่ก็สู้ครับด้วยประสบการณ์แล้วก็ผู้ช่วยของท่านทีมงานของท่านนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าไม่ออกน้ำหรือว่าใช้งานไม่ได้ไม่มีน้ำไม่คิดตังค์สักบาทนะครับ นี่ แบบนี้เลยโอเคครับสนใจก็ทักมานะครับหยิบบรรยากาศ นี่ฮะ การเจาะบาดาลด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กนะครับถือว่าเล็กมาก นะครับมาฝากผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มีความเห็นเพิ่มเติมอะไรยังไงก็แนะนำเพิ่มเติมมาได้นะครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรคุณตาไว้ครับ ที่นี่เลยครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมสวัสดีทุกท่านครับขอบคุณครับ